สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง ทอม Channel นะครับ หลังจากที่เราไม่ได้เจอกันนานเลยเนาะวันนี้ผมจะมาทำการเอ่อ แกะถอดในส่วนของ OPPO A สามเจ็ด นะครับ ตัวนี้ก็หน้าจอแตกมานะครับ เดี๋ยวจะดู วิธีการถอดแล้วก็จะทำการประกอบให้ดูนะครับ วันนี้ว่ามัน จะทำแบบไหนนะครับ ก็รู้สึกว่าจะเยินมาเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่า นะครับขั้นแรกก็ step ง่ายๆนะครับ ถอด ในส่วนของซิมการ์ดทุกครั้งนะฮะ อาจจะมีเสียงรบกวนเสียงรถเสียงอะไรเนาะ ถอดซิมการ์ดเสร็จนะครับ ผมก็จะทำการปิดเครื่องนะครับ ตัวนี้ยังพอเลื่อนปิดเครื่องได้อยู่นะครับ หน้าจอแต่ว่าในส่วนของ touch screen ด้านบนกับด้านล่างมันจะ touch ไม่ค่อยได้ละ นะครับ ก็เหมือนเคยนะครับ คือผมจะถนัดคือจะมีเล็บให้ที่ยาวๆนะครับไว้ในการแกะนะครับ กดไปในช่องที่อ่อนนะครับ ของเครื่องนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของช่องซิมการ์ดนะครับ แล้วเราก็เลาะนะครับ ในส่วนนี้นะครับ ต้องระวังนิดนึงนะครับ เพราะเครื่องลูกค้านี่ค่อนข้างจะบอบช้ำมากเลยนะฮะ ตัวนี้จะเป็นรุ่นเก่าหน่อยนะฮะ ค่อยๆค่อยๆนะครับค่อยๆอาจจะใช้ตัวช่วยนะครับ เป็นพลาสติก อ่อนนะครับ ไม่ต้องแหย่เข้าไปลึกมากนะ โอเคครับ เมื่อมันอ้าออกนะครับ ก็ระวังนิดนึงฮะระวังในส่วนของปุ่มปิดเปิดนะครับ ในปุ่มของเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ เพราะว่าเครื่องลูกค้าค่อนข้างจะเก่านะครับ ในส่วนของฝาหลังก็จะเริ่มกรอบนะครับ ต้องระมัดระวังนะครับอย่าให้มันแตกนะครับ ค่อยๆแกะ นะครับ โอเค คือการแกะเครื่องนะครับ ไม่ว่าแต่ละรุ่นหรือว่ารุ่นอ่าไม่ว่าจะรุ่นใหม่รุ่นเก่านะครับ เราต้องดู ลายการแกะนะครับ ว่ามันมีสายอ่าแพรไหมมีน็อตอ่า หรือเปล่า ในส่วนของก้นชาร์จนะครับเนี่ยครับ แกะออกมานะครับ รูปร่างในส่วนของ body พวกนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ โอเค นะครับมันต่อ แกะก่อนนะครับในส่วนนี้ แกะแบตนะครับ ไว้เรียบร้อย เราก็จะไปทำการอลองจอนะครับว่า จอใช้ได้เราก็จะทำการประกอบนะครับ ก็โอเคนะครับหลังจากที่เราทำการถอดน็อตออกหมดนะครับผมก็ทำการถอดแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ในส่วนของจอนะครับเราก็แกะแบตออกนะครับ อ่าจะมีในส่วนของแบต นะครับ แกะสายสัญญาณออกนะครับระวังนะครับระวังนะครับแล้วจะมีตัวในส่วนของปิดเมมบอร์ดตรงนี้นะครับ มันจะมีแพรจออีกนะครับ นะฮะ อยู่ตรงตรงนี้นะฮะ แล้วเราก็จะทำการแกะออกนะครับ กดตัวนี้ไว้นะครับกดตัวบอร์ดไว้นะครับ ค่อยๆแซะมันออกนะครับ อ่าโอเค ออกมาแบบนี้นะครับ อันนี้นะครับจะเป็นในส่วนของแพรจออีกเช่นกันนะครับ ค่อยๆง้างออกแบบนี้นะครับง้างออกแบบนี้นะครับ แกะออกเลยนะครับในส่วนของกล้องนะครับ ค่อยๆแกะออกนะครับเป็นซ็อกเก็ต นะครับ เราก็มาดูกันนะครับ ก็จะประมาณนี้แล้วก็จะมีในส่วนของ สวิตช์ลด เสียงเพิ่มเสียงนะครับเป็นแพรแบบนี้นะครับแล้วก็แกะออกนะครับ โอเค แล้วเราก็ วางไว้นะครับ เป็นแบบนี้นะครับเนี่ยมันจะเป็นแพรโค้งเข้าจอ ตัวนี้ก็เป็นสวิตช์จอแพรจอเหมือนกันนะครับ เราก็จะทำการอุ่นจอนะครับในเครื่องอุ่นจอนะครับแล้วก็ทำการ แกะในส่วนของจอออกนะครับ แล้วก็ทำการประกอบจอใหม่เข้าไป นะครับผม ก็หลังจากที่ทำการแกะแพรจอแล้วก็ถอดจอออกแล้วนะครับอันนี้คือผมทำการอุ่นจอจากเครื่องอุ่นจอแล้วนะครับแล้วก็ถอดมันออกนะครับ ถอดจอออกเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะทำการ เคลียร์คราบนะครับคราบกาวนะครับเนี่ยด้านนี้นะครับออกให้หมดนะครับ เนี่ยนะครับจะมีพวกคราบกาวพวกดำๆอย่างเงี้ยฮะมันจะทำให้จอไม่ลงนะครับ แล้วถ้าถ้ากดลงไปมันอาจจะแตกได้นะครับเนี่ยเคลียร์ออกมานะครับมันเป็นคราบ คราบขยะคราบกาวนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งตัว body ของลูกค้าเนี่ย มีการแตกหักนะครับก็คือเราต้องระมัดระวังนิดนึงนะฮะ ประมาณนี้ นะครับพอเคลียร์คราบกาวเสร็จตอนนี้ผมก็ได้จอใหม่มาแล้วด้วยเนาะแล้วก็เดี๋ยวผมทำการเคลียร์คราบกาวเสร็จแล้วผมจะลองเข้าทำการประกอบจอให้ทาง ผู้ติดตามได้ดูกันนะครับ นะฮะทำการ เคลียร์คราบกาวนะครับ มันก็จะเป็นคราบกาวเก่าๆนะครับคราบพลาสติก ในส่วนของตัว body นะครับ ก็หลังจากที่เราทำการทำความสะอาดนะครับในบริเวณขอบจออะไรเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะทำการลงกาวนะครับ ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับวิธีการลงกาวก็ไม่ได้ยากนะครับเพราะว่าถ้าเราทำการ เก็บขอบจอแล้วนะครับพวกเศษกาวเก่าๆออกแล้วนะครับ เนี่ยครับก็จะปาดไปตามนี้เลยฮะ ลงบางๆครับไม่ต้องเยอะฮะเอาลงไป กาวนะครับลงถ้าจอมันไม่ จอใหม่ที่เอาเข้ามานะครับไม่ได้สนิทนะครับก็ทำการให้ลงกาวให้ ล้นออกมานิดนึงนะครับพอเรากดให้มันล้นออกข้างนอกนะครับเพราะว่ามันสามารถปาดเช็ดกาวออกได้มันก็จะเนียนฮะ พยายามอย่าให้มันปิ้นเข้าไปข้างใน อันนี้ที่ลงกาวเพราะว่าทำการเช็คจอเรียบร้อยแล้ว พอเราลงกาวนะครับเราก็จะทำการ เลื่อนไปให้กาวมันอั้นนะครับไม่งั้นมันจะ เข้าไปในจอแบ็คไลท์ ตัว body นะครับในส่วนของหน้าจอมันก็จะมีบ่าของมันนะ การไล่กาวนะครับก็อยู่ที่ความถนัดเลยฮะ แล้วผมมักจะไล่ให้มัน เหลือๆออกมาข้างนอกนะครับพอเรากดจอแล้วให้มันเหลือมาข้างนอกเราก็ทำการเช็ดได้ ถ้ามันไร้กาวไม่เต็มมันก็จะดูไม่แน่นนะครับ จะมีช่องนะครับ ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ โอเค นะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้ อันนี้เราก็จะเริ่มค่อยๆประกอบนะครับ มาลงกาวเสร็จแล้ว กาวมันยังไม่แห้งนะฮะ ไม่แห้งไปทีเดียว เราก็สามารถประกอบไปได้เลย เราจัดจอบอดี้จัดในส่วนของกล้องนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะเริ่มค่อยๆใส่นะครับ ของมันเข้าไป ก่อนจะใส่ก็ดูทำความสะอาดนิด <coughs> นึงนะ ซอกกงซ็อกเก็ต นะฮะ มันจะมีซ็อกเก็ตอยู่ใต้นี้นะฮะ พยายามกดให้มันกึ๊บนะครับ กดเข้าไปให้มันเรียบร้อยนะครับ ใส่ในส่วนของตัวกล้องนะครับ ใส่ในส่วนของตัวกล้องนะครับ โอเค อ่า ในส่วน อย่าลืมนะครับ สายสัญญาณนะครับ เราต้องใส่เข้าไปด้วยนะครับ ค่อยๆกดให้มันตรงล็อกมันนะ โอเค ถ้าไม่งั้นมันจะหักนะครับ แล้วก็วางกับพื้นลงเลยก็ได้นะฮะ แล้วทำการประกอบต่อเลยนะครับ โอเคนะครับใส่เรียบร้อยเราก็จะทำการ ปิดฝาหลัง นะครับ ปิดฝาหลังนะครับ อ่าโอเค ไล่ขอบฝาหลังนะฮะแล้วก็ผมก็จะทำการแต่งขอบนะครับ พอเราทำการแต่งขอบนะครับเดี๋ยวกาวเนี่ยมันจะ แห้งแล้วก็จะมีน้ำยาในส่วนของการเช็ดกาวนะครับค่อยๆปาดนะครับเพราะว่าในตัว body ของลูกค้าเนี่ยมันหักออกนะครับมุมแต่ละต่างแล้วก็เก็บมันลงไปนะครับ ของผมก็จะไม่ได้มีการกดล็อกอะไรนะครับเพราะว่าตัวจอที่เราได้มานะครับมันจะนูนกว่าตัวจอเก่า นะครับ ก็จะทำการเพียงในส่วนของ รัดยางไว้นะครับ ประกบให้กาวมันแห้งนะครับ เราก็ทำการเช็ดกาวก็เป็นพิธี การต่อไป อันนี้ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับ สำหรับใครที่จะนำไปใช้นะครับ ไปเป็นแนวทางก็สามารถ กดไลค์กดติดตามกดแชร์ ในส่วนของช่อง Tom Channel ได้เลยนะครับ เราก็จะพยายามลงคลิปให้เรื่อยๆนะครับ ลงคลิปใหม่ๆ มาให้กับทางในส่วนของ ผู้ติดตามได้รับ ชม กันเรื่อยๆนะครับ นะครับ อันนี้เพราะส่วนมากผมจะไม่ค่อยลงในส่วนการลงกาวเนาะ ให้ลูกค้าได้ดู แต่ครั้งนี้จะลงให้ดูนะครับ นะครับ นะครับ เนี่ยขอบมันก็จะเหลือหน่อยเดี๋ยวเราจะลงแล้วเราก็ค่อยเก็บ ในส่วนของกาวต่างๆนะครับ จะมีส่วนเข้ามุมนะครับนิดนึง นะครับ เราก็จะเข้ามุมมันนะครับ อ่าแล้วกดมันไว้นะครับ ไม่ต้องไปกดแรงนะครับ กดแรงมันอาจจะแตกได้ นะครับ โอเค ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ